สินสอดเฮาคือแพงแท้แบบที่เพิ่นเว้าว่าแบบสินสอดค่าดองเฮานี่ คือแพงแท้นี่น้องหละนี่บ่ได้ซีเรียสเป็นแนวใดเฮาแบบความรู้สึกเนาะเฮาบ่เคยมีแฟนหรือว่าเคยแต่งงานมาก่อน แล้วอยู่ๆมาคุยกับหนุ่มสูงวัยหรือว่าหนุ่มอายุหลายนี่ น้องหละรู้สึกแนวใด สบายดีสบายดี FC เบิดทุกคนเด้อยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง YouTube ของสาวบุนเปี่ยงสาวลาวเนาะ โดยเปิดภาพมามื้อนี้เนาะสาวเปียงก็มาฮอดเฮือน น้องปายทุกคนเลย วันนี้ทางสาวเปียงเองก็มา อัปเดตเรื่องราวข่าวๆของน้องเพิ่นเนาะหลังจากที่มื้อนั้นสาวเปียงก็ได้อัปเดตเรื่องราวของน้องเพิ่นเกี่ยวกับสินสอดค่าดองนี่แหละเนาะทุกคนก็มีดราม่าค่อนข้างว่าหลายเกี่ยวกับค่าดองของน้องเพิ่นเนาะ บางคนก็ว่าแพงแท้บางคนก็แพงเกินไปบ่เบิ่ง ฐานะเจ้าของจั่งซั้นจั่งซี้เนาะและเพิ่นก็มีการเปรียบเทียบระหว่างสาวลาวกับสาวไทย เพิ่นว่าประมาณแบบว่า ถ้าเป็นสาวไทยเนาะค่าดองสิบ่ฮอด 300,000 บาทคำ2บาท งัวอีกเพิ่นว่า ถ้าค่าดองประมาณนี้สิมีแต่ค่าดองคนที่ว่ามีฐานะร่ำรวยหรือว่ามี หน้าที่การงานเฮ็ดเนาะทุกคน โดยเป็นแนวใดเนาะทางสาวเปียงเองก็ สิมาโอ้ลมและก็ถาม น้องเพิ่นใหม่เนาะว่าเพิ่นเว้าแท้บ่หรือว่าเพิ่น แค่เว้าลองใจหนุ่มๆซื่อๆเนาะโดยก็มีทั้งด้านบวกและก็ด้านลบเนาะทุกคนบ่ฮู้ว่าทางน้องนี่รู้สึกแนวใดที่ว่า มีคนเว้าให้ประมาณนั้น โดยทางสาวเปียงเองก็สิได้เข้าไปโอ้ลมหรือว่าเข้าไปถามทางน้องเพิ่นกันเลยเนาะก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้สาวเปียงแหน่เด้อเพื่อเป็นกำลังแรงใจเนาะให้สาวเปียงเฮ็ดคลิปต่อไปทุกคนเลย ถ้าหากว่าผิดพลาดประการใดก็ต้องกราบขอโทษขออภัยไว้ก่อนเด้อ สบายด
โดย สบายดี
ี <laughs> โดยเปิดภาพมาก็อยู่ กับน้องปลายฟ้าเพิ่นเนาะทุกคน
โดย
<laughs> เป็นอะไรคือว่าสิง่วงๆน้องล่ะ
เมื่อคืนนี้หลิ้นหมากกุ๊กไก่เด้อ
<laughs> นี่มันกงไกล
แม่น
เป็นอะไรงานบุญบ่
แม่น ลอยกระทง
ลอยกระทง ลอยกระไผ่บางคืน
ลอยผู้เดียว
<laughs> ยังบ่มีคู่เนาะ
แม่น บ่มีคู่ก็ลอยคนเดียวไปก่อน
เป็นกระทง บ่หลงทางแล้ววะเนาะ
บ่ได้ลง
<laughs> ม่วนอยู่บ่เมื่อคืนนี้อยู่บ้านเจ้า
ก็ม่วนอยู่
อืม หลังจากลอยกระทงเรียบร้อยแล้วก็มาหลินกุ้งไก่
แม่น
โอ้จักโมงกลับหาน้องละ
ก็เที่ยงคืนพู้นแหล้ว
อืมหลายวงบ่เขามาลงล่ะ
สามวง
อืม บ้านเจ้านี่เพิ่นก็เปิดตู้เปิดหยังอยู่บ่
ก็เปิดอยู่
อืม
แบบเพิ่นมีรำวงเดะ
ช่วง มันมีลำวงมาลงอีก
เพิ่นเปิดเองในบ้านนี่ล่ะ
โอ
เปิดกิ้นเบียร์
<laughs> อืม ก็เดี๋ยวว่ามีวงแบบกินเหล้ากินเบียร์เขาไปเต้นอีหยังประมาณนี้
แม่น
อืม กลางคืนนี่ก็มีอีกบ่ตอนแลงนี่ งานอีกบ่
บ่มี
หมดแล้วเนาะ
แม่น
เป็นจั่งใดแบบสิไปบ่สวรรค์พุ
บอกไกลแท้น้อ
<laughs>
รถเงินจักอยู่ไส
เว้าไกลแท้เนาะเพิ่นว่า ยากยากทางศัพท์ติ
แม่น
<laughs> เคยไปอยู่บ่น้องละสะหวันนะเขต
เคยไปอยู่แต่โดนล่ะแต่ยังน้อยไปกับพ่อไปกับแม่เดี๋ยวนี้ก็บ่ได้ไปเลย
เออพ่อแม่พาไปแต่น้อย
แม่น
อืมตอนเป็นสาวนี่ยังบ่เคยไปจักเทื่อเลย
แม่นยังบ่เคย
แต่ละปีคือบ่มีเงินไปหยังซี้บ่
แม่นแล้วก็มันไกลแหน่ก็เลยบ่ได้ไปลอยแต่อยู่บ้านเอาแต่ละปีก็ได้
ย้านว่าอยากไปลอยอยู่น้ำโขงลองเบิ่ง
ตกน้ำโขงเฮ็ดได้
<laughs> ลอยไปนำกระทงเลยเนาะ
อืม
โอ้ยบ่ได้แล้วนั่นน่ะ <coughs> ย้านว่ามีคู่มีคู่มีคู่มีคองสิมาลอยนำบ่มีเนาะ
บ่มี ลอยผู้เดียวคือเก่า
<laughs> เป็นแนวใดแบบเปิดใจมานี่ก็โดนเติบเลยน้องละ มันบ่มีคนถูกใจเลยบ่ หรือแบบใด
แบบ จั่งใดดอกแบบคนใจเย็นแหละเพิ่นใจร้อนหั้นนะแบบมันเข้ากันบ่ได้นะ ก็พอที่ลมได้คุยอยู่
อืม
ก็ลมๆกันไปก่อน
อืม <coughs> อยู่ในแบบ การคุยกันคือเก่าบ่
แม่น
อืมยังบ่ได้เลือกคบกับไผเลย <laughs> อ่า ต้องใช้เวลาโดนบ่ กะว่า
อีกเดือนหนึ่ง
พิสูจน์อีกเดือนหนึ่ง
แม่น
อืมเพิ่นใจร้อนนี่ประมาณแบบใดอยากได้เลยจั่งซี้บ่หรือแบบใด
แม่น แม่น แบบอยากได้เลยอยากได้เดี๋ยวนี้อยากเอาเดี๋ยวนี้มันเป็นไปบ่ได้ดอก
อืม อืม
แบบรู้จักกันแค่อาทิตย์เดียวอาทิตย์กว่าก็อยากได้แล้ว
<laughs> เอาบ่ได้แม่นบ่
แม่น
<coughs> เพิ่นอยากมาหาอยู่บ่เลยแบบอยากมาให้เจ้าเห็นตัวจริงอยู่บ่
ก็มีอยากมาอยู่
อืม
อยากมาน่ะก็ มาได้ เราก็ไปหา หรือเพิ่นสิมาฮอดบ้านก็ได้ หรือว่าเซโนก็ได้ ถ้าว่าเซโนเราก็สิไปกับแม่เรา
อืมถ้าเพิ่นให้ไปหาอยู่มุกดาหารก็ไปบ่
เงินค่ารถบ่มี
อืม ถ้าเพิ่นออกให้แล้วไปบ่ไปเบิ่งโตอิหยังประมาณนี้
ไป แต่ต้องไปกับแม่ ไปคนเดียวบ่ได้
โอ้เห็นบ่เนาะคู่อื่นเขาเจ้าไปเบิ่งโตกันอยู่ <laughs> เออให้สาวลาวไปหาฮอดบ่อนเนาะฮอด นี่แหละมุกดาหารเนาะตรงกันข้ามหรือว่าไกลกว่าหั้นก็ได้ แม่นี่เพิ่นมีพื้นฐานไปแบบทางไกลแล้วบ่
อีแม่นี่
โดย
เลาน่าสิบ่ได้ไปไสดอก แบบก็มีแต่อยู่ไร่อยู่นาเฮ็ดเวียกตามไร่ตามนานี่แหละ
อืม อืมแต่ว่ามีแม่ไปนำแล้วอุ่นใจ
แม่น
โอ้ <laughs> เพิ่นสิมาหาฮอดพี่หรือว่าสิให้ไปพุ่นก็ได้เนาะ
แม่น
ความหมายคือแบบว่าอยากให้เพิ่นเห็นเราก่อนบ่
แม่น
อืม
อยากให้เห็นเราก่อน
ถ้าก่อนที่สิตกลงคบเด้
แม่น
อืม <coughs> ถือว่าเป็นแนวความคิดที่ว่าดีเนาะทุกคน เห็นตัวจริงกันแหละค่อยเว้าว่าสิเอาหรือบ่เอา
แม่น
<laughs> บ่ฮู้ว่า สิรับเราได้บ่และเราสิรับเพิ่นได้บ่เนาะ
แม่น แบบย้านเลารับเราบ่ได้
อืม
บางทีก็อาจสิเป็นไปได้
<laughs> เป็นแนวใดคือว่าย้านเพิ่นรับบ่ได้
เราก็บ่ได้งาม
<laughs> บ่ได้ <laughs> เอ้าก็คือในกล้องนี่แหละเนาะทุกคน <laughs> ก็เห็นนำกันอยู่นี่นะกล้องสดได้นี่เนาะ บ่ได้เสริมบ่ได้แต่งเลย ก็งามส่ำนี้แหละ <laughs> หรือว่าแบบ <coughs> ย้านเพิ่นมาเห็นหลายอย่างเนาะถ้าสิว่าแล้วก็
แม่น
เรือนชานบ้านช่องจักเป็นแบบใดว่าแหล้วเนาะ
แม่นเรือนสองเรือนชานก็บ่ได้ คืออยู่ไทย แบบก็คือแบบบ้านบ้านเรานี่แหละ เรือนหม้อเรือนไม้
อืม โดย ก็เป็นการดีเนาะทุกคนถ้าเป็นไปได้ก็มาเบิ่งกันก่อนจั่งบ่เสียเวลาเนาะ ถ้ามาเบิ่งแล้วเพิ่นโอเคแต่ว่าเจ้าบ่โอเคนี่สิเฮ็ดจั่งใดซะ ปฏิเสธไปตรงๆบ่หรือแบบใด
ก็ คือสิแม่นแนวนั้นแหละ
<laughs>
แบบบ่ลองบ่รู้เดะ ยังตัดสินใจบ่ได้ถ้ายังบ่เห็น
เวลาคุยกันนี่แบบเพิ่นให้เห็นหน้าอยู่บ่
ส่วนหลายมีแต่แชตเอา บ่ได้ค่อยโทร
เอ้า แต่ว่าเคยเห็นบ่
เห็นแต่ในรูป
หน้าตาเพิ่น อ่า <laughs> อีกแล้วเนาะอีกคู่แล้วอันนี้ก็ <laughs> เห็นแต่ในรูป ทางเจ้านี่อายแบบว่าบ่กล้าโทรบ่หรือแบบใด
เราคุยบ่เข้าใจ
อำเป็นอะไร
เว้าบ่รู้เรื่องนะแบบโทรเอาน่ะ มันอยากอายอาย
<laughs> อืม ทางเจ้านี่อายเอง
แม่นอาย
<laughs> ก็ลองแบบว่า จักมื้อเนาะก็ลองแบบให้เพิ่นโทรมาหรือว่าเราโทรไป เห็นหน้าเห็นตากันซื่อๆนี่นะแบบอยากเห็นหน้าซื่อๆเด้บ่เว้าหลายก็ได้
โทรเห็นหน้าแล้วก็ว่า
<laughs> อาสิว่าเป็น เพิ่นสิคิดว่าเอารับไม่ได้หรือเปล่าวะอะไรเนาะ
อยากเบิ่งหน้าซื่อเนาะ
<laughs> บ่เว้าหยังติซื่อๆ <laughs> เออเพิ่นเป็นคนทางไกลบ่ เอื้อยก็ลืมถามเอื้อยเดาไปซื่อๆเด้อว่าคนไทย
คนไทย
อืม เพิ่นอยู่ กะโตแบบว่าในเมืองเลยบ่
เราก็บ่รู้คือกัน
อืม บ่ได้ถาม
แม่น
เอาเออถามตรงๆน้องหลาฮู้หยังแหน่เกี่ยวกับเพิ่น
โอ้ แบบตรงๆเลยบ่
อืมฮู้หยังแหน่เกี่ยวกับโตของเพิ่น
แบบเพิ่นจั่งใดเพิ่นก็บ่ได้เคยบอกเรา
<laughs>
เราก็บ่ได้เคยถามเพิ่นก็บ่ได้เคยบอกนะแบบเราบ่อยากล่วงเกินชีวิตไผชีวิตมันหั้นนะ
เอ้า
เราก็เลยบ่ได้ถาม
อืม
ขนาดชื่อเพิ่นเราก็ยังบ่รู้เลย
คุย ว้าเตอคุยกันแบบใดอะดิ
เราก็คุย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 เออคุยไปนี่แหละเพิ่นบ่
ใส่ความรู้สึกบ่ ใส่
ถ้าเพิ่นบ่บอกเองเราก็บ่กล้าถามเลย
อ๋อเกรงใจบ่
อืมแบบอายหั้นนะบ่กล้าถามจั่งใดเพิ่นสิหาว่าล่วงเกินเขาก็เลยย้าน
อืม ย้านเฮ็ดบ่ถูกใจเพิ่นน่ะเนาะ
แม่น
สิเว้าสิจาหยังก็แบบย้านบ่ถูกบ่หยังเพิ่น
แม่น
ชื่อนี่บ่ฮู้หนึ่งเนาะ
แม่น
สองอายุฮู้บ่
อายุนี่40กว่าสิเข้า50แล้ว
อืมสามนี่อยู่ไสนี่ฮู้เนาะ
บ่รู้
บ่อ๋อ
เพิ่นบ่ได้บอก
เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานหยังนี่ฮู้
ขายเครื่องนี่แหละ ขายหมวกไม้นี่แหละเราก็บ่ได้สุถามเราเดาๆไป
อืม ข้อที่ห้าเคยแต่งงานแล้วบ่ เพิ่นน่ะ
จักบ่ได้ถาม
<laughs> ปัจจุบันนี้โสดบ่เลย
โสด
อืม
รู้แต่ว่าเพิ่นโสดบ่ได้ถามว่าเพิ่นเคยแต่งงานมาบ่
อืม
แบบย้านถามแหละเอ้า พี่เคยแต่งงานแล้วหนูรับไม่ได้แล้วได้เรา
ดราม่าอีก
อืม
<laughs> เป็นคนขี้เกรงใจนะเนาะคันสิถามหยังก็ย้านแต่ผิดใจเพิ่นทุกคนเลยเบิ่งทรงน้องเพิ่นเนาะ <coughs> ฮู้แต่ประมาณนี้ข้อมูลของอ้ายเพิ่น
แม่น
ฮู้แต่ว่าอายุเท่าใด เฮ็ดเวียกหยัง
เริ่ม แม่น ขายเครื่องหรือบอกก็เฮ็ดงานหั้นงานนี้ทั่วไปนี่แหละ
อื
เพราะส่วนหลายเวลาเพิ่นไปเวียกเพิ่นบอกไปเฮ็ดเวียกกันเด้อเพิ่นบ่ได้บอกว่าเฮ็ดเวียกหยัง
ม โดย นอกจากอ้ายเพิ่นแล้วก็ยังมีคนอื่นอีกบ่ที่ว่าเข้ามาคุยกับเรา
ก็มีอยู่สองสามคน แต่ก็ลมๆไป
อืม แบบรวมๆแล้วนี่มีแต่คนฝั่งไทยบ่
แม่นฝั่งไทยแต่ก็แถวอีสานนี่แหละ
โอ้
แต่ก็คนอีสานแหน่
<laughs> ส่วนหลายนี่เพิ่น ลมกับเรานี่เพิ่นอยากแบบ สิว่าจั่งใดมีการวางแผนแบบว่าสิมาขอมาแต่งเอาเราไปอยู่นำบ่หรือว่าสิมาอยู่นำเรา
มีอยู่แบบวางแผนอยากมาแต่ง
อืมเอาไปอยู่นำ
แม่น
อืมคนที่สิมาอยู่นำเรานี่มีบ่แบบเพิ่นอยากมาอยู่นำเรา
บ่มี
<laughs> ส่วนหลายนี่ แบบว่าเพิ่นอยากเอาเราไปอยู่นำเลย
แม่น
โอ
เพิ่นอยู่ยากดอกอยู่แถวนี้
้ อืม <coughs> จักสิหาเงินหาคำแบบใดเนาะ
แม่น
คือเพิ่นมีพื้นฐานแบบหาเงินอยู่ฝั่งนั้น
แม่น
<laughs> มีแต่น้องแล้วบัดนี้เกียมจิตเกียมใจแล้วเนาะ <laughs> คันสิเอาแท้ๆนี่กะว่าสิไปอยู่บ้านเพิ่นได้บ่
อยู่ได้อยู่
อืม <laughs> คิดฮอดก็มาเยี่ยมมายามเอาเนาะใกล้ๆกันหนึ่ง
แม่น
<coughs> คิดฮอดเดือนหนึ่งนี่มาจักสองเทื่อบ่หรือว่าเทื่อหนึ่งก็ว่ากันไป <laughs> เป็นแนวใดหลังจากที่ว่ามื้อนั้นอัปเดต <laughs> เรื่องสินสอดลงไปเนาะทุกคน <laughs> มี FC หลายคนว่าป๊าน้องละคือแพงแท้เพิ่นว่า <laughs> เป็นอะไรเข้าไปอ่านอยู่บ่ บ่ได้อ่านเลย
แม่น
อืม <coughs> น้องละคิดแนวใดกับ อ่านแบบคอมเมนต์ประมาณแบบว่า สินสอดเราคือแพงแท้แบบนี้นะ
ลูกสาวเดี่ยว
<laughs> อืม
แถมบ่ได้อยู่นำพ่อแม่อีกเด้
โอ้
ต้องไปอยู่นำเพิ่นเด้
โดย
แต่เราก็เป็นลูกสาวเดี่ยวนำ
มีเหตุผลเนาะ <coughs> อืม
ถ้าถามว่าคิดบ่ก็บ่ได้คิดหยังใด
อืม <coughs> ที่เพิ่นเว้าว่าแบบสินสอดค่าดองเรานี่ คือแพงแท้นี่น้องหละนี่ บ่ได้ซีเรียสบ่
บ่
อืม
ถ้าเพิ่นมีลูกสาวแล้วเพิ่นก็รู้เอง
อืม <laughs> สมเหตุสมผลคิดว่าสมเหตุสมผลบ่
สอง
อืม แล้วบัดนี้เราเคยแบบปรึกษากับแม่บ่หรือว่าเรา กะเอาเองก่อนอันนี้
ถามอีแม่ล่ะ
แม่เป็นคนเว้าบ่ ประมาณนี้นะ
ประมาณ200,000กว่านี่นะ300,000นั่นล่ะก็ว่าแม่น
อืม อืมๆถ้าสิเอาไปอยู่นำ
แม่น
ถ้าว่าเพิ่นมาอยู่นำนี่ก็เว้ากันใหม่อีก
แม่นบางทีถ้าเจอตัวจริงกันแล้วก็ถ้าเว้ากับเฒ่าแก่เพิ่นแล้วก็น่าสิหลุดได้อยู่ได้ เพราะว่า
อืม
ก็ต้องหลุดให้แหน่แหละมั้งมันก็มาไกลอยู่ ปกติเขาแบบคนมาขออยู่บ้านนี้ค่าดอง 70-80 ล้านบัดมาเอาก็หลุด60 ล้าน50 ล้านเด้
เพิ่นเว้าเผื่อไว้บ่
แม่นเว้าเผื่อไว้
<coughs> ย้านบ่มาแท้เนาะ
แม่น
<laughs> คันมาแท้แล้วก็มักฮักลูกเพิ่นแท้นี่ บางทีเพิ่นบ่เอาพู้นก็มี
แม่น
<laughs> มีการ
แบบก็ต้องแบบเว้าจากันก่อนบางทีก็หลุดได้ มันต้องหลุดแล้ว
มีการแบบต่อขึ้นต่อลงเนาะคือตามฮีตคองแบบแต่ละบ้าน
แม่น
<laughs> เวลาลดลงนี่เพิ่นสิว่าต่อขึ้นเนาะทุกคน เวลาอัน <coughs> เพิ่มขึ้นนี่เพิ่นสิว่าลดลงเนาะเว้าปี้นกัน
แม่น
คือว่าเฮาเว้ามื้อนั้นนี่จักแสนก็300,000
แม่น
300,000 บาท
แม่น
คำ2 บาทบ่
2บาท วัวสองตัว
<laughs> เลที่นี่เมว่าถ้าสิมาเอาแท้ๆนี่ก็ประมาณ200,000
200,000กว่านี่แหละ
อืม
หรือ250,000นี่ละมั้ง250,000นี่250,000ให้เนาะ
โดย
ประมาณนั้นแหละ
อืมอืมอืม อ่าแม่เพิ่นก็ถามอยู่บ่เกี่ยวกับเรื่องหาคู่หาคิงเฮานี่
ก็ถามอยู่ มีคนลมนำอยู่บ่เราก็ว่าก็พอมีอยู่แต่เราก็บ่มีเวลาให้เขาเราก็ตอบแนวนี้
อืม
เพราะว่าส่วนหลายเฮ็ดแต่เวียกเดะบ่ได้ค่อยมีเวลาปานใด
อืม ยังบ่แล้วบ่เกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำ
ยัง หาก็เกี่ยวมื้อนี้
มื้อนี้มื้อทำอิฐ
แม่ แม่
โอ้ <laughs> คือมาเกี่ยวออกพรรษาโลดแท้นี่
เขาเกี่ยวมื้อนี้มื้ออื่นพู้นแหละเราสิไปเกี่ยว
โดย
มื้อนี้สิหาซักเครื่องเมี้ยนเครื่องไว้ก่อน
อืมอืมอืม จักมื้อหนึ่งเนาะ
แม่
ไผจะออกไปเกี่ยวก่อนเฮา
น้าสาวกับน้าเขยแล้วก็อีพ่ออีแม่
อืมสุกเบิดทุ่งเลยบ่
สุกแต่ข้าวที่หว่านเอาข้าวที่บ่ได้หว่านน่ะยังบ่ได้สุกข้าวที่ดำเอานะ
เออเออๆงามอยู่บ่อยู่นาเฮาแบบเฮาเฮ็ดหว่านเอาจั่งซี้กะ
ก็งามอยู่แต่หญ้ามันก็หลายอยู่
<laughs> อ่าอิหยังก็ข้าวกับหญ้าอยากส่ำกันบ่
ซ้ำ
<laughs> โหดแท้เนาะทุกคน ตัวดำเอานี่สิไคกว่าเนาะตามที่ว่าเราเห็นมา
แม่นดำเอาน่ะมันงามกว่า
อืมอืมอืม ก็ไผที่สิมาเป็นเขยลาวนี่ก็ศึกษาไว้ก็ดีเนาะทุกคนเกี่ยวกับเรื่องไร่เรื่องนา
ทางไปนาก็ไกล
อืม
นาก็หลาย
<laughs> จะเว้าย่างไปนะจักชั่วโมงก็บอก FC ใหม่เด้อ
ชั่วโมงหนึ่ง บางมื้อก็ชั่วโมงครึ่ง
<laughs> พอมื้อใด
บางเทื่อเมื่อยแล้วก็นั่งลุกย่างต่อ
อ๋อ แสดงว่าไกลเติบเนาะทุกคน
แม่น
จนขนาดว่าเซาเมื่อยแล้วจึงย่างต่อ
แม่นถ้าคนบ่เคยไปนี่2 ชั่วโมงจักฮอดหรือบ่
<laughs> <laughs> เดี๋ยวนี้รถจักรนี่หรือว่ามอเตอร์ไซค์นี่ไปฮอดแล้วบ่ ไปได้แล้วบ่
ไปได้อยู่ ทางมันไคแหน่ละ
อืมใครแน่ซะเนาะ
แต่ก็ย่างคือเก่า บ่มีรถให้ขี่
มีแต่ซาเล้ง มีแต่ซาเล้งแม่
แม่น แม่น แต่ก็บ่ขี่ไปหน้าดอก ทางมันจุมันไปยาก
เป็น
บางเทื่อมันก็แคบ บางเทื่อมันก็กว้าง
ซาเล้งมัน ควบคุมยากๆเลยเนาะมันมีอันนั้นเด้สามล้อมัน
แม่น แบบทางลงไปทางห้วยนี่ก็โอ้ ทางบ่เป็นตาเอา
อืม
เขาทันได้แปลงเดะ เขาแล้วเขาบ่แล้วเขาแปลงแล้วเขาขนเข้ามาบ้าน
ต้องควมหวยควมหยังไปอีก
แม่น
อื
ถ้ายามฝนตกน้ำมากก็ไต่ขัว
ม อืม
ถ้ายามแล้งก็ทางสบายอยู่ แต่มันแดด
โดย โดย ก็ เรื่องหัวใจก็ยังบ่ได้ไปฮอดไสเนาะทุกคน
แม่น 50-50
<laughs> ยังลังเลอยู่เนาะ คือทางเพิ่นนี่ก็พร้อมแบบจริงใจ100%แต่ว่าทางเจ้านี่ขอคิดเบิ่งก่อนบ่
แม่น
อืมคือเพิ่นเว้าว่าจริงใจกับเฮา100%นี่แบบเพิ่นแสดงหยังให้เฮาเห็นแหน่เพิ่นเฮ็ดหยังให้เฮาเห็นแหน่แล้ว
แบบเพิ่นก็ทักมาแบบเป็นห่วงเป็นใยเฮ็ดจั่งซั้นจั่งซี้ แต่เราก็บ่ได้ค่อยตอบปานใด เพราะว่าเราบ่ว่างเดะ เราบ่ได้เล่นโทรศัพท์
อืม
แบบส่วนหลายเฮ็ดเวียกแล้วก็บางเทื่อเฮ็ดเวียกมาเมื่อยเมื่อยแล้วก็นอน อาบน้ำนอนเลย
อืม แต่ว่าเพิ่นนี่เสมอต้นเสมอปลายบ่บ่ได้หายไปไสบ่
แม่น บ่ได้หายไปไส
ยามกลางค่ำกลางคืนนี่ก็คุยกันก่อนนอนบ่
แม่น ก็ทักอยู่
อื ม
บางมื้อเราบ่ได้เล่นโทรศัพท์ก็บ่ได้ทัก เพราะว่าหลับไปเลย
<laughs> ส่วนหลายคุยกับผู้บ่าวนี่สิมีแต่ทักเอาพิมพ์เอาบ่
แม่น
โอ้
ถ้าโทรแล้วโอ๊ย อาย
<laughs> บ่จักความเว้าบ่
แม่น เราย้านมือเราเจ็บเวลาคุยโทรศัพท์ย้านตีขาตัวเอง
เขินเนาะ
แม่น ถ้าอยู่ใกล้คนอื่นก็ตีคนอื่น
<laughs> อืม ก็บ่ติเพิ่นทุกคนเลยเพิ่นยังบ่เคยมีความรัก ยังบ่เคยมีแบบ แฟนเนาะ
แม่น
<coughs> ยังอยู่ในระหว่างการศึกษาดูใจ เป็นแนวใดเฮาแบบความรู้สึกเนาะเฮาบ่เคยมีแฟนหรือว่าเคยแต่งงานมาก่อน แล้วอยู่ๆมาคุยกับหนุ่มสูงวัยหรือว่าหนุ่มอายุหลายนี่ น้องหล้ารู้สึกแนวใด
ก็แบบรู้สึกว่ามันดีเดะ แบบเพิ่นเป็นผู้ใหญ่กว่า แล้วก็แบบเพิ่นผ่านอิหยังมาหลายกว่าเราแล้วเดะ เพิ่นจึงสิได้แบบสอนเราหั้นนะ
อืม สิดีกว่ารุ่นน้อยเนาะ
แม่น สิดีกว่ารุ่นส่ำกัน
อืม รุ่นใหญ่นี่ก็มีข้อสังเกตหรือว่าเราต้องศึกษาหลายอย่างอยู่เนาะ
แม่น
ย้านเพิ่นมีครอบครัวแหน่ย้านเพิ่น
แม่น
โสดบ่สนิทเนาะ
แม่น
อืมเพราะว่า40หรือว่า50นี่ มีครอบครัวแล้วได้บ้านเฮานี่เนาะ
แม่น
อืม
30 40 50นี่โอ้ยมีครอบครัวเบิดแล้ว
<laughs> หรือว่าส่วนหลายนี่คนที่เข้ามาคุยกับเจ้านี่มีบ่25 30 40ประมาณนี้
บ่มี มีแต่40ต้นๆขึ้นไป
40ฮอดอายุเท่าใดเข้ามาคุยกับเจ้า
บางคนก็50กว่าฮอด60
อืมอืมๆ แต่ทางเจ้านี่ก็บ่ได้แบบปฏิเสธเพิ่นบ่
บ่ เขาก็คุยๆไปจนเพิ่นหายไปเอง
<laughs> เวลาคุยกันนี่แบบว่าเบิ่งแต่ ปกหรือว่าโปรไฟล์ในอันเฟซหรือว่า LINE เพิ่นซื่อๆบ่
บางเทื่อก็เบิ่งอยู่หั้น
ทางน้อง
บางเทื่อเพิ่นก็ส่งให้เบิ่ง
อ๋อเพิ่นส่งมาส่วนตัวเลยเนาะ
แม่น
แน่นอนว่าเพิ่นนี่เห็นเฮาเนาะเพราะว่าเฮาออกคลิปดุเด้เออ
แม่น
ช่องนั้นก็มีช่องนี้ก็มีเพิ่นเข้ามาก็เห็นแล้วเฮาว่าเฮาเป็นแบบใดเนาะรูปร่างหน้าตาน้อยบ่หรือว่าเป็นแบบใด
แม่น แม่น
แต่เฮาบัดนี้บ่เห็นเพิ่น <laughs> เพราะว่าเพิ่นบ่ออกคลิปเด้
แม่น
ดังนั้นก็เลยแบบ ดีแล้วแหละเนาะใช้เวลาศึกษาดูใจกันไปก่อน
แม่น
โดย ถ้าเจอคนที่มีเมียนี่ตกลงปลงใจเอากับเพิ่นนี่เป็นน้อยโดยบ่ฮู้โตก็มี
แม่น เกิดมาชาติเดียวบ่อยากเป็นน้อยผู้ใดเดะ
<laughs> ก็โตน้อยซื่อก็พอแล้วเนาะ
แม่น
<coughs> อยากเป็นแบบว่าผัวเดียวเมียเดียวเลยแม่นบ่
แม่น
อืม ถ้าว่าแต่งงานเมื่ออยู่บ้านอยู่เรือนเพิ่นนี่ เมื่อตั้งหลักปักฐานอยู่พุ่นอย่างเดียวเลยบ่หรือว่ามาสร้างเรือนสร้างศาลไว้ทางไทยทางลาวนี่อีก
แบบเฮ็ดอยู่พู้นแหน่เฮ็ดอยู่พี้แหน่แบบค่อยค่อยหาค่อยค่อยสร้างอยู่พู้นแล้วก็เฮ็ดอยู่พี้แหน่สร้างอยู่พี้แหน่เทื่อละเล็กเทื่อละน้อยไป
อืมอยากสร้างเบิดสองทางสิบ่
แม่น เพราะว่าบ่รู้ว่ามื้อใดสิไปจากกันเนาะ
แสดงว่าบ่มั่นใจปานใดเนาะ
แม่น เพิ่นรถคนประเทศอื่นเราก็อยู่ลาวพี้เนาะไปอยู่บ้านเมืองเพิ่นบ่รู้เพิ่นสิปะสิถิ้มมื้อใด
อืม เลยอยากสร้างเรือนไว้อีกหลังหนึ่งอยู่ลาว
แม่น
แต่ความหมายของน้องเพิ่นนี่เพิ่นว่าค่อยหาค่อยสร้างแล้วก็ได้เงินแล้วก็มาสร้างไว้เนาะ
แม่น แบบเวลาเพิ่นอยากมานำก็มา มานอนอยู่เรือนเราเองบ่ต้องไปนอนเรือนแบบแม่เฒ่าหรือว่าพ่อแม่มันจั่งสบาย
อืม <laughs> มาเยี่ยมยามแต่ว่ามีเรือนเจ้าของนี่ก็อุ่นใจเนาะ
แม่น เพราะว่าเป็นคนหนึ่งที่บ่มักนอนเรือนคนอื่นปานใด
เออ บ่คักคือเรือนเจ้าของเนาะ
แม่น นอนเรือนคนอื่นนอนบ่หลับ
<laughs> โดยโดย
เรือนสองหลังที่นอนหลับก็เรือนแม่ตู้แล้วก็เรือนตัวเองนั่นแหละ ให้นอนเรือนคนอื่นบ่หลับ
<laughs> โดยน้องเพิ่นอายุน้อยอยู่เนาะแต่ว่ามีแนวความคิดที่ว่าเป็นผู้ใหญ่ บ่แบบว่า งี่เง่าเอาแต่ใจปานใดเนาะฟังเหตุฟังผลทางน้องนี่ค่ะ คือน้องนี่อายุเท่าใดก็เอ่ยชื่อบ่ได้
18
18หนึ่งเนาะ อ๋อต่อ18นี่ยังบ่ฮู้ว่าสิ จดทะเบียนสมรสได้บ่ถ้าว่าข้ามไปพุ่น
จนบ่ได้ก็บ่เป็นหยัง ให้ฮอด20ก่อนก็ได้
<laughs> 20 ปีแหละ ถูกตามกฎหมายเพิ่นเนาะ
แม่น
น้องหละก็ศึกษาอยู่บ่เกี่ยวกับแบบ กฎหมายอิหยังบ้านเมืองของเพิ่น บ่ฮู้ปานใดเนาะ
แม่น เพราะบ่ได้ค่อยศึกษาปานใด โทรศัพท์ยังสิบ่ได้จับเลย
<laughs> โดยแต่ละคนที่เจ้าคุยนี่คือบ่ได้รู้จักชื่อเพิ่นจักคนบ่
แม่น แบบชื่อเพิ่นก็เขียนไทยโพด เราก็อ่านไทยบ่อยากออกปานใดเดะ เราก็เลยบ่รู้
อ๋อ ก็เลยว่าบ่ฮู้จักคนเลย
แม่น
และทางเฮานี่บ่ฮู้แต่บ่กล้าถามเพิ่นไปอีก
แม่น
โอ้ <laughs> โดยโดย ก็มีแต่ประมาณนั้นเนาะทุกคน ความฮักของน้องเพิ่นนี่ก็ยังคือเก่า50-50อยู่เพิ่นว่า ถ้าว่ามื้อใดมีข่าวดีก็จัง มาแจ้ง FC เนาะ
โดย
<laughs> อย่าลืมเด้อมีข่าวดีนะ
จักสิดีจักสิร้าย
<laughs> มีข่าวดีหรือว่าข่าวร้ายก็อย่าลืมแจ้งทาง YouTube นำ <laughs> สิได้มาอัปเดตให้ FC เบิ่งเนาะ
โดย
สำหรับคลิปนี้ก็ถือว่าโอ้ลมกับน้องนี่ก็โดนพอสมควรแล้วเนาะทุกคน
โดย
มีแต่ว่าให้น้องเพิ่นพักผ่อนมื้อหน้ามื้อในค่อยมาโอ้ลมกันใหม่
โดย
โดยสำหรับคลิปนี้ก็สิได้กล่าวคำว่าสบายด
โดย
ี
สบายดี